เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันสักหน่อยครับว่าปีพ.ศ. 2565 นี้ PVC สีอะไรที่สามารถขายได้บ้างนะครับ สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของท่อ PVC ครับเรามาอัปเดตกันสักหน่อยครับว่าตอนนี้ท่อ PVC สีอะไรบ้างนะครับที่สามารถขายได้นะครับโดยปกติแล้วนะครับผมถ้าเป็นท่อสีฟ้าแบบนี้นะครับกับท่อสีเหลืองนะครับจะสามารถขายได้แทบจะตลอดทั้งปีไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นท่อสีขาวแบบนี้หรือเป็นท่อสีเทานะครับผมบางช่วงเวลาอาจจะมีงดบ้างนะครับแต่ณปัจจุบันท่อสีขาวยังรับซื้ออยู่นะครับผมส่วนท่อสีเทาเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความนิยมในการรับซื้อเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับผมสำหรับข้อมูลตรงนี้อย่าลืมสอบถามร้านใกล้บ้านด้วยนะครับว่าสีขาวกับสีเทานั้นเขายังซื้อตามปกติหรือเปล่านะครับผม สำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับพวกบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถไปจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสำหรับช่วงนี้นะครับราคารับซื้อขยะรีไซเคิลค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมสอบถามราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ